หุ่นปั้นในห้องศิลปะ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ขึ้นชื่อเรื่องความเก่าแก่ และความเงียบสงบในเวลากลางคืน แต่สำหรับนักเรียนที่ต้องอยู่ทำงานศิลปะจนดึกดื่น ต่างรู้กันดีว่าห้องศิลปะที่อยู่ท้ายตึกเรียนนั้น ไม่ใช่ที่ที่ควรอยู่คนเดียว เพราะในห้องนั้นมีหุ่นปั้นตัวหนึ่ง ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน และไม่เคยมีใครเห็นครูศิลปะนำมันเข้ามา แต่ทุกคืนที่ใครอยู่ทำงานดึกดื่น พวกเขามักจะรู้สึกเหมือนมันขยับได้เอง ถ้าแกไม่รีบส่งงานพรุ่งนี้ แกได้ตกแน่ๆ เสียงของนัทหนุ่มนัก